พลังธาตุของเจ้าก็คือ ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะท่านข้าขอโทษอีกทีนึง มีไฟ น้ำแข็ง น้ำ ดิน สายฟ้า แล้วก็มือ
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว
ด้วยนะครับ ตอนนี้ผม Jebo จอห์นสันเอ็มบีเดกันแล้ว ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม อะไรก็ไม่รู้จำชื่อเกมไม่ได้เพราะผมอ่านอังกฤษไม่เป็นโอ้โหสุดยอดไปเลย แต่เกมนี้กำลังมาแรงในระดับ อันนี้ยังไม่เริ่มเกมครับ ยังมาซ้อมดูกันอยู่ ของดี และครั้งนี้ผมไม่ใช่หัวหน้าทีมดีมาก มันเป็นรูๆนั่น เสียเวลาปะโอเค ฮะ ฮะ ไม่ได้ลงคนเดียวเนี่ยไป อันแรกเกมก็วิ่งหาปืนตาม Battle Royale ปกติเลย หาปืนให้เจอนะครับ ถ้าเกิดหาเจอแล้วคุณก็ซัดศัตรูได้เลย แต่ตอนนี้ผม ได้ไงไม่มีปืนและอะไรเลยยกเว้น AK เนี่ย ปืนนี้ไปด้วย ยังไงมันก็ใช้ AK อันนี้คือคนจริงเนี่ย ไหน โอ้ตามมาก่อนเลย มาปุ๊บก็เชิงตึงเลย คนเราต้องมีเช็คเชิงกันหน่อย ลูกกระสุนหมดแล้ว เราต้องหาลูกกระสุนเพิ่มนะครับถ้าเกิดเราไม่มีลูกกระสุน ตามฉบับเกม Battle Royale ทั่วไป แต่เกมนี้มันมีความสามารถแหละความจริง พอที่หมดลูกกระสุนวิ่งใส่แม่ง อ๋อใช่มันมีอันตีนี่หว่าไม่สนอ่ะ หมัด ดูโน้หมัดนะโน้ มันมีปืนไหนผมใช้ได้เลย งั้นสับเปลี่ยน สับเปลี่ยนแต่แรกก็จบแล้วนี่หว่า สับเปลี่ยนนี้แหละเดี๋ยว มันซื้อกระสุนได้ไหมเนี่ยตรงนี้ ดูแป๊บ ไม่ได้ สวยสามเงา ไป ไปไปไป ดูข้างหน้า แตก ลงได้ไหมเนี่ย มันลงได้ เกือบไปแล้ว เขาเรียกความโหดมันฮะ เอ้ามันเก็บ sniper แย่งผมไปเลย หาปืน ต้องหาปืนที่ดีกว่านี้ ถ้าเกิดเห็นสายไงครับเราขึ้นไปได้ครับ นี่ แล้วเราก็สามารถขึ้นติดต่อได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดู อย่างแรกผมลงไปก่อน โอเคดูนะ ปุ๊บนี่แบบติดต่อ แล้วเกิดถึงแล้วเราสามารถกดกากบาทได้เลยครับแต่มันจะโดน damage นิดหน่อยหน่อย คือผมคนสายห้าวแล้ว หาเหงา ไม่มี นั่นไง แยก ซ้ำเลยมีโอกาสให้ซ้ำส่วนผมเห็นคนอีกคนนึง หาตีน
Enemy spotted!
ทำไมปืนมันแรงอย่างวะ
Entering assassination state.
ซ้ำเลยนะครับซ้ำผมใช้ ตีซ้ำตลอด
Head to the target. I'm down.
นี่นะครับ อ้าว โอ้ของดีของดี มานี่ และที่ผมเก็บไปเมื่อกี้ก็คือภารกิจนะครับ เนี่ยนะครับที่เป็นแผ่นนี้จะมีภารกิจแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบมันคือการล่าค่าหัวส่วนของผมที่ผมเก็บมาที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยเป็นการหาของครับ ส่วนการหาของก็ได้ของแตกต่างกันไป และถ้าเกิดเราเก็บของจนสุดหมด3จุดครับแล้วก็ได้รางวัลเป็นเงินเงินเงินแล้วก็เงิน เนี่ยครับ3อย่างนี้ครับ อันแรกเป็นรูปเครื่องบินก็คือเปิดแมปครับเปิดแมปที่มีศัตรูข้างๆพาหนะอันนี้ก็คือสามารถเสกรถลงมาได้ครับแต่ว่าต้องรอส่วนนี้ของดีครับ อุปกรณ์ต่อสู้หน้าของดีเลย ก็คือจะเหมือน airdrop เนี่ยครับนี่ครับแบบนี้เลยเป็นแบบนี้เลยครับ ถ้าเกิดเราเก็บของเนี่ยมันคือสูตรที่เรา เตรียมมาแต่ครั้งแรกเลยครับ ก็คือเราเตรียมไว้ของก็อยู่ในนี้ให้เราสั่งซื้อได้เลย สั่งซื้อเหมือน Shopee อ่ะ เกือบแล้ว มีคนที่มาซ้ำ
Mega kill!
ตอนนี้ผมฆ่าได้5คนแล้วครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลผมคือเวล4ยิ่งเราฆ่าคนครับเวลเรายิ่งขึ้นเร็ว อันนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตมากมาย ตรงนี้เคยมาแล้วนะครับแต่ว่ามันเพิ่งมาโอ้ อันนี้
บิดไม่ยั้งเบรกไม่อยู่ ซิ่งไกลทะลุยันนรก
คือปัญหาหน้าในเกมที่มีครับ อันนี้เป็นรถอะไรวะ ไม่รู้มันคือรถอะไรครับ แต่ที่เรียกว่า รถเขาดีจริง
The safe zone has been redefined.
โอ้ รีบวิ่งรีบวิ่งนะ เฮ้ย
แหวน บิด
Entering assassination state.
เพื่อโอ้ชนเลยอ่ะ เข้าอยู่ในหมอครับเลยชุบตัวเลย สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ทุกคนกับผม
ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นเลย
โอเคครับตอนนี้ผมก็ซื้อเพื่อนเอ้ย เมื่อกี้คุณเห็นแสงไหมนั่นแหละคือกล้องมัน
Using a bandage.
ไฮเปอร์เกมนี้ค่อนข้างอันตรายอย่างแรง
Taking fire! Enemy spotted! Using a medic pack.
ไม่มียาสองชนิดที่ผมเจอนะตอนนี้ครับอย่างเช่นยานี้ใส่ทีเดียวครับเลือดเต็มเลย แต่ต้องใช้เวลานาน มันมีคนลงที่เราครับ นี่เลยนี่ครับ ถ้ามีจังหวะหนีเลย ถ้าคนเก่งค่อนข้างอันตรายอย่างแรง งั้นตอนนี้เล่นฝนตกด้วย ถ้าเกิดคนอยู่หัวแล้วให้เราพยายามก้มไปมันจะไม่ได้ยินเสียงเท้าหรอก ครับเพราะนั้นเรารีบวิ่งเลย
Weapon here. Taking hits.
ตาย
Wicked sick! Using a bandage. Enemy spotted.
ทีนี้มันก็หิวเพื่อนตัวเองไม่ได้แล้วชิมเลย นี่ครับถ้าเกิดเรายิ่งอยู่บนที่สูงเราสไลด์ลงมาครับเรายิ่งสไลด์นานได้ขึ้นครับ
Taking hits. I'm down.
เอื้อ เพื่อเกิดเราล้มเราแค่เพียงรอความตาย แต่ว่าเกิดเรามียาชุบเหมือนเมื่อกี้ที่ผมชุบตัวเองครับ รอดแน่นอน แต่ว่ามันจะไม่ได้เล็ง ให้ผมต้องการง่ายๆทำไมแบบเป็นอย่างนี้วะ ไม่รู้นะ นี่ความเจ๋งเกมนี้ครับถ้าเกิดเรากางร่มแล้วเรา กดปิดร่มเนี่ย เราสามารถถือปืนได้ ความเจ๋ง
Loadout airdrop incoming.
ถ้าเกิดเราตายครับ ผมขอแนะนำว่าให้ไปอยู่กลางวงเพื่อนเลยนะครับเพื่อนก็ได้ป้องกันเราได้
The safe zone is shifting.
ให้เราหาตึกรางบ้านช่องครับ แล้วเข้าไปเก็บกล่องครับแล้วเอาปืนมา ป้อนปืนให้ได้เยอะมากที่สุดครับ ส่วนระเบิดจะมีค่อนข้างจะเยอะครับและผมก็ชอบที่จะหลงระเบิดด้วย ก็อย่างเช่นมันจะเป็นระเบิดไฟและเนี่ยครับที่ผมบอกเขาว่ามันจะเพิ่มเลเวลให้กับเราครับ นี่ครับเลเวลผมจะเพิ่มเป็นเลเวล5ตอนนี้ผมก็ปลดล็อกท่าพิเศษแล้วนะครับ ก็คือยิงตัวนอกนั้นเดียวตาย เป็นสิ่งที่ผมชอบมาก ตอนนี้ผมก็บีบแล้วเพราะนั้นหนีเลย วงเกมนี้อันตรายอะไร แบบย่างแรง
The safe zone has been redefined.
เฮ้ยเพื่อนใครวิ่งปาระเบิดมาละเห็นไหมครับเฮ้ยลบนี่ไง
The safe zone is shifting.
เอาระเบิดไปแดก โอ้ยโดนยิงโดนยิง
Using a bandage.
Enemy spotted.
กำลังเริ่มตามเพื่อนเลยครับ
Using a bandage.
เร็ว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 
Enemy spotted! Target eliminated.
ตาย เดี๋ยวกูจัดการเอง
Enemy spotted!
เสียละ
Target eliminated.
โอ้ยชนะ ว้าวว้าวว้าวขับปืนโชว์เลย ยิงขึ้นฟ้า โคตรโหดนี่ครับความมันของ